เอาละตอนเนี้ย เข้าใจสุ่มไหมครับ เฮ้ยมันน่าจะเล่นสองคนได้นะเนี่ย ผมว่ามันใช้ Wi-Fi จับกันแน่เลย แล้วคนเดียวเข้าตรงไหนเนี่ย มั่วครับมั่ว ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก นี่ลอยเล่นต่อไว้หรือเปล่าวะ ไปเลยกดอย่างเดียวครับ ไปไม่ถูกเหมือนกัน สตาร์ทเหรอ สตาร์ทยังไงอะ สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ มาคลิปมุมเกมครับ คลิปนี้ ผมได้ตัวนี้มาอีกแล้ว เป็น Nintendo นะครับ DS lite ในราคาที่ไม่ถึงพันครับ สภาพโดยรวมก็ ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะว่าจอเหลือง ทั้งบนและล่าง แต่เวลาเล่นเนี่ย จะไม่เห็นว่ามันเหลืองนะ จะเห็นตอนเหลืองก็ต่อเมื่อมันจะเป็นพื้นหลังสีขาวอ่ะ จะเห็นเหลืองๆหน่อย แต่ก็ยังไม่มีปัญหาครับตอนเล่น แล้วก็มันจะมีฝุ่นเข้าไปข้างในเนี่ย ผมว่าจะรื้อ แล้วก็เอาฝุ่นออก ไม่รู้มันอยู่ข้างในหรือข้างนอก มันอยู่ใต้ฟิล์มหรือเปล่าไม่รู้โอ้อยู่ในจอนะครับ ฝุ่นเขย่าเลย ผมว่าจะรื้อเครื่องแล้วก็ล้างพวกฝุ่นนี่ออก แล้วก็ตุ่มเนี่ย เท่าที่ผมดูจากคลิปเมืองนอกนะครับ ที่เขารื้อเครื่องล้างอ่ะ ตุ่มนี่จะเป็นแบบเกมบอยเลย เป็นปุ่มนิ่มๆ เป็นลูกยางอ่ะ เป็นปุ่มยางนิ่มๆ ส่วนจอนี่มันสองชั้นครับ มันจะมีชั้นทัชสกรีน จอล่างนะ ทัชสกรีนชั้นหนึ่งแล้วก็จอแสดงภาพอยู่ข้างล่าง ข้างบนมีแต่แสดงภาพ แต่ฝุ่นมันเข้าเนี่ย เครื่องนี้มีปากกามาครับ แต่ปากกานี่น่าจะเทียมครับ เพราะว่าไม่มีโลโก้ Nintendo แล้วก็หัวมันเย็นๆด้วย ของแท้มันไม่น่าทำ ผิวหยาบแบบเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วปากกา ผมเอามาเล่นเกมบอยครับ เกมบอย Advance เนี่ย มันแสดงผลภาพสวยกว่า เครื่อง Advance นะ Advance ธรรมดา Advance เอส พี เครื่องนี้แสดงผลดีกว่า เพราะว่าจอมันมี backlight อยู่ข้างล่าง สีมันจะสดกว่าครับ เอส พี ตัวนี้มันเป็นตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นตัวแบบ ฉายไฟขึ้นมาจากด้านล่าง มันจะทำให้สีซีด เวลา เรามองเข้าไปนะครับ เวลามันฉายแสงอะ สีมันจะซีดลง แต่เครื่องนี้ มันแสดงผลดีกว่าครับ จอปรับแสงได้ แล้วก็สวยกว่า ผมลองดูแล้ว นี่ครับ ช่องใส่อยู่ข้างล่าง ช่องใส่เกมบอย เครื่องที่ผมซื้อมามันมีไอ้นี่แถมมาด้วย เป็นแผ่น แผ่นเกมเนี่ย อาร์ สี่ ที่ใช้เมมเล่นนะครับ ส่วนเกมของเครื่องผมยังไม่มีสักแผ่นเลยนะ ว่าจะหาซื้อมาอยู่ ดี เอส เนี่ย อันนี้เดี๋ยวลอง ใส่แผ่น อาร์ สี่ ดูก่อน ใส่แผ่น อาร์ สี่ แล้วก็เปิด เสียงเสริงอะไรยังโอเคอยู่ครับ รูหูฟังนี่ยังไม่ได้ลอง power อยู่ข้างๆ ไม่รู้มันล้างยากหรือเปล่านะ เห็นคลิปฝรั่งเขาแกะมันก็ มันก็เอาเรื่องอยู่ แกะเยอะเหมือนกันเนี่ย อันนี้สภาพภายนอกสวยครับ ที่เห็นลายๆนี่มันลายเคสนะ เคสมันมันเป็นรอย แต่ตัวเครื่องเนี่ยรอยน้อยมาก แทบไม่ถลอกเลยตัวเครื่อง มันมาถลอกตรงเคสใสเนี่ย ครับ เดี๋ยวเปิด ลองเกม อาร์ สี่ ดีกว่า แผ่น อาร์ สี่ เนี่ยครับ มันจะเหลืองประมาณเนี้ยจอ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เวลาเล่นเกม มันจะไม่เห็น จอเหลืองอยู่แล้ว นี่ครับ ไม่มีกินมุม จอยังถือว่าโอเคอยู่ ยังคมอยู่ครับ จอบนจอล่าง เนี่ยปรับแสง ปรับแสง R L ปรับแสงข้าง L เกมที่เขาลงมาในแผ่น ในเมมมันมีภาษาญี่ปุ่นด้วย เกมอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย คอนท่าสี่นี่ผมลองเล่นแล้วนะ แต่เล่นคนเดียวไม่ได้ครับ มันต้องเล่นสองคน ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเล่นสองคนยังไงนะ แล้วมันเปิดบลูทูธหรือ Wi-Fi ได้นะ เล่นเล่นแบบสองคนอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพิ่งจะมีด้วยครับเครื่องเนี่ย ตอนเด็กๆไม่เคยมีเหมือนกันเนี่ย ไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยจับเลยครับ เกมบอยยังเคยเล่นมั่ง ที ดี เอส นี่ เอ้ย DS lite นี่ไม่เคยแตะเลย ที่ผมเอามานี่ก็เพราะว่ามันสามารถใส่ตลับของเกมบอยได้นะ ดูจากคลิปรีวิวมา ก็เลยอยากได้ มันจะมีตัวหนึ่งเป็น ดี เอส ธรรมดา ดี เอส อ้วนนะครับ อันนั้นก็ใส่แผ่นได้ แต่เขาว่าจอมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นรุ่นที่สอง เป็นรุ่นไลท์ จอมันจะชัดกว่า แต่ ซี พี ยู เหมือนกัน เดี๋ยวสักเกมแล้วกัน ในแผ่น อาร์ ซี เนี่ยครับ ถ้ามันแสดงผลสีขาวอ่ะ มันจะเห็นจอเหลืองๆ แต่ถ้ามันเป็นสีอื่นอ่ะ มันจะไม่เห็นเลยจอเหลืองอ่ะเกมอะไรวะเนี่ย มันมีนารูโตะ มีบีดเทพมรณะด้วย ทำไมมันมีหลายตัวละครอย่างวะเนี่ย มีลูฟี่ด้วย เกมอะไรเนี่ย เอาละตอนเนี้ย เข้าใจสุ่มไหมครับ เฮ้ยมันน่าจะเล่นสองคนได้แล้วเนี่ย ผมว่ามันใช้ Wi-Fi จับกันแน่เลย แล้วคนเดียวเข้าตรงไหนอะเนี่ย มั่วครับมั่ว ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก นี่ลอยเล่นต่อไว้หรือเปล่าวะ ไปเลยกดอย่างเดียวครับ ไปไม่ถูกเหมือนกัน สตาร์ทเหรอ สตาร์ทยังไงอะ แล้วลูฟี่มึงสู้ยังไงวะเนี่ย อ้าวแล้วนี่มันจอยสองแล้วมันจะเล่นยังไง อ้าวไม่ใช่ อะไรมันวะเนี่ย หรือมันสอน อ้าวอะไรวะเนี่ย ว่ามันสอนแน่เลย อ่าแล้วมันสู้ยังไงมัน ไม่เห็นมันปล่อยหมัดล่ะ อ๋อ มันกำลังสอน ทำไงวะ อะไรวะเนี่ย โคตรงงเลยภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เปลี่ยนตัว โงกุลก็มา ผ่านแล้วสาม อะไรวะเนี่ย เอาแล้วตอนเนี้ย มันเซฟหรือมันยังไงไม่รู้เนี่ย ยังอยู่ป่าวะ อ๋อยังอยู่ เซฟแล้วละมั้ง ปิดดีกว่าเดี๋ยวเราลองตลับ Advance ครับ เอา อาร์ สี่ ออกก่อน มันใส่คู่กันไม่ได้ผมลองแล้ว เปิดไม่ติด อ้าวยาวเลยคลิปนี้ นะครับ ลองด้วยเกมโปเกมอน มา ครับเกมบอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเทียบไปดูใกล้ๆครับ เครื่องรุ่นใหม่ กับเครื่องเกมบอย อ่านี่ครับ เทียบกันเลยครับ จอเดิมๆ อันนี้เกมบอย เอส พี นะครับ เป็นตัวแบบเป็นไฟส่องขึ้นมาด้านล่าง อันนี้เป็นจอแบบมีแบ็คไลท์ครับ จอ สว่างสีสด อันนี้มองเห็นในที่มืดแต่มันจะซีดกว่าครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แบ็คไลท์ แต่สมัยนั้นเนี่ยมีจอแบบนี้ถือว่า โคตรล้ำเลยนะ โคตรทันสมัยอะ นี่ครับ ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าไม่อยากพกเครื่องแบบนี้ไปนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งถ้าอยากเล่นเกม Boy Advance เนี่ย มันมีจะมีแอป ในมือถือครับ เล่นในมือถือได้เลย เสียง ใส ภาพชัดไม่สะดุดด้วย Game Boy Advance นะ แต่ถ้าเป็น Nintendo ทรี ดี เอส ถ้าพอร์ตลงมือถือเนี่ย มือถือต้องแรงๆครับ ผมลองแล้ว มันเล่นได้ แต่มันสะดุดถ้าเป็น ทรี ดี เอส แต่ถ้าเป็น Game Boy Advance เนี่ย สบายเลยครับ ลงในมือถือ เล่นได้ อ่าครับ เดี๋ยว ดูเครื่อง ดี เอส ดีกว่า เดี๋ยวปิดนี่ก่อน อ่า นี่ครับ ราคาตอนนี้มันมีหลายราคานะครับ แล้วแต่สภาพเครื่อง ผมเคยเจอ สามร้อย ก็มี แต่ไม่กล้าสั่งกลัวมันไม่ส่ง สามร้อย ถึง พันสาม พันสี่ แล้วแต่สภาพเครื่องครับ ถ้าเครื่องดีๆ สดๆ เนี่ย ใหม่ๆ ก็จะเป็นพัน แต่ถ้าอยากถูกเนี่ย หาตามกลุ่มครับ ใน Facebook อ่ะ อันนี้ผมก็ได้มาจาก Facebook นะ พิมพ์ค้นหาแล้วมันเด้งขึ้นมา เลยได้มาในราคาไม่ถึงพัน นี่ครับมันน่าเล่นตรงที่ภาพมัน สวย นี่ครับ ถ้าภาพจริงเนี่ยไม่ได้ดูผ่านมือถือเนี่ย มันจะเนียนเลยนะ ในมือถือมันจะมองเห็นเป็นเส้นๆเหมือนเป็นเส้นสีอ่ะ แต่ถ้าภาพจริงเนี่ยมันจะชัดละเอียด
แล้วก็บอกแม่ตอนนี้มันรู้ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ ตอนแรกกูยอม ตอนแรกกูยอมพูด
แต่เสียงเบานะเนี่ย
ไม่อยากจะมันตอนตอนที่
เสียงเพลงเบา
มันก็อยู่ดีเป็นไม่เป็นไร ก็อยู่ดีเยอะเลย อ๋อเขาเรียกแล้วเขาไปเรียกแล้วทีเนี้ย
ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้เองหรือเปล่านะ อันนี้สุดแล้วเนี่ยเร่งสุดแล้ว เอามาเล่นเกมบอยได้ครับ ภาพสวยดี ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่าครับยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกัน